สวัสดีครับทุกคนครับ เจอกับครูช่างครับวันนี้ครูช่างมี งานที่จะต้องทำซึ่งเกี่ยวกับ โลหะแผ่นนะครับ แล้วก็เป็น เขาเรียกว่าแผ่นเมทัลชีทนะครับวันนี้เนี่ยมีแผ่นเมทัลชีทแบบนี้มานะครับ แต่นี้ จะแบ่งมาใช้งานแค่ช่วงนี้นะครับ อันนี้ถ้าเผื่อใช้กรรไกรตัดเนี่ยมันจะตัดยาวไม่ได้เพราะว่าแผ่นเมทัลชีทเนี่ยยาว 4 เมตร ซึ่งเขาพับมาแล้วนะครับเอาไปใช้ก็ไปใช้งานอีกอย่างหนึ่งแต่ว่าเราจะเอาไปใช้อีกอย่างหนึ่งนะครับ วันนี้ก็จะมารีดจะมาตัดนะครับ ตัดให้มันเป็นตามร่อง โดยใช้นี่ครับ ใช้ใบเลื่อยนะครับ อันนี้เป็นใบเลื่อยสายพานที่มันหักนะครับ หรือว่าถ้าเผื่อใครมีแบบอื่นก็ใช้ได้นะครับ ให้เป็นใบเลื่อยเพราะว่าตัวนี้มันเป็นเหล็ก high speed นะครับ เป็นเหล็กที่แข็งกว่า นะวิธีการนะทำให้มันเกิดคมตัดประมาณนี้นะครับ เปิดมาเห็นไหมนี่ ครับประมาณนี้ ครับ ตอนนี้ก็ เราจะคมเนี่ยนะครับ ไปกรีดตามร่อง นะครับแต่ว่าเวลาตัดเนี่ยก็ต้องใส่ถุงมือด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะบาดมือวิธีการนี่ครับ จับแน่นๆนะครับ แล้วก็ กรีดลงไปตรงร่องเลยนะครับ พอกรีดไปนะครับ ก็จะได้เศษนี่เห็นไหมมันจะคมมานะครับ มันจะบาดมาอย่างนี้แล้วเรากรีดไปเรื่อยๆนะครับ ตลอดแนวไปเลย กรีดได้พอสมควรแล้วนะครับ เราจะพับนะครับ ก็ พับไปเลย แล้วก็มุมนี้ครับ แล้วก็พับกลับคืน ขาดยังไม่อะไร
เพราะมันไปแล้วล่ะเพราะว่ามันถึงเส้น
ครับ ทีนี้เราก็จะได้ แผ่น เมทัลชีทนะครับที่เราตัดด้วย ใบเลื่อยนะครับแค่นี้เอง นะครับ ง่ายอยู่ ทีนี้ ต่อมานะครับ นี่ของเล่นใหม่ครับมาโชว์ อันนี้คืออุปกรณ์ที่ จะช่วยเรา พับ แผ่นเมทัลชีทนะครับ ให้มัน นะครับ เอียงแบบนี้ หรือว่าจะโค้งยังไงก็ช่างนะครับแล้วแต่ว่าจะให้มันพับมุมเท่าไหร่ก็แล้วแต่ ทีนี้บางทีเนี่ยคือที่ร้านเนี่ยเขา จะใช้เครื่องพับนะครับยาวตลอดเนี่ย นี่เครื่องเขาต้องยาว4 เมตรนะครับแล้วก็พับ เป็นเครื่องพับแล้วเรา ได้อุปกรณ์ตัวนี้มานะครับเป็นเหมือนอุปกรณ์ช่วย พับนะครับวิธีการใช้ก็คือ เนี่ยฮะ ตัว นี่จะมี roller อยู่สองตัวนะครับเป็นแบริ่งแล้วก็ มีหางปลาที่คอยล็อก เลื่อนขึ้นลงได้ปรับขนาดนะครับ อันนี้มันจะปรับขนาดขึ้นอยู่กับความ กว้างของที่จะต้องพับนะครับว่า จะพับแค่ไหนนะ เดี๋ยว จะมาดูนะครับว่าต้องใช้ เท่าไหร่ ตั้งระยะได้นะครับเราก็จะพับ ลงมานะครับ เราก็จะ อันนี้คือต้องการแค่ พับเท่านี้นะครับ ไม่ได้ต้องการว่าจะพับให้มันเป็นฉากเนาะ เพราะว่าเราจะไปทำตัว เขาเรียกว่าหลบหลังคานะครับแล้วเราจะไปตัด ให้มันเป็นร่องตาม หลังคานะครับหลังคาสารไทยนะครับ อันนี้ก็คือเราเก็บไอตัว แผ่นหลบตัวเดิมที่มัน เขาตัดมาผิดนะครับ เราก็เลยเอาไปใช้ที่มันใช้กับงานของเรานะครับ โอเคนะครับอันนี้เป็น roller เนาะ จริงแล้วไอ้ตัวนี้เนี่ยนะครับเรา เป็นผลงานนักศึกษาที่คิดขึ้นมาเพื่อที่จะ ใช้งานนะครับแล้วก็ เอามาลองใช้งานจริงนะครับตอนนี้ใช้งานได้แล้ว เหมาะสำหรับจะเอาไปใช้งานเกี่ยวกับพวก งานแผ่นเรียบพวกนี้นะครับหรือว่าหลังคาไอ้รางน้ำฝนนะครับรางน้ำฝน ก็ไปช่วยได้นะครับ ถ้าเผื่อใครเห็นว่าคลิปนี้ มีความรู้แล้วก็ เป็นประโยชน์นะครับก็ช่วย กดติดตามให้เราด้วยนะครับแล้วก็เอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์ กับงานของเราได้เลยนะครับดูกันเลย ครับหลักการแบบนี้นะครับ นี่เป็น roller นะครับ2ลูก4ลูกแล้วตัวนี้เป็นตัว กิ่งมาเนาะพอเข้าใจหลักการถ้าเกิดสำหรับคนที่เป็นช่างนะครับ คลิปนี้ก็เจอกันแค่นี้นะครับสวัสดีครับ